สวัสดีค่ะ วันนี้วัลย์สวนครัวจะมาทำความสะอาดหน้าบ้านนะคะ และวัลย์สวนครัวก็จะมีเรื่องราวมาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนฟังค่ะ ว่าทำไมวัลย์สวนครัวถึงไม่ไปทำงาน ทำไมถึงทำช่อง YouTube ทำไมถึงทำผักสวนครัว วัลย์สวนครัวเคยทำงานค่ะ ทำงานตั้งแต่อายุ สิบแปด จนถึงอายุ ห้าสิบ วัลย์สวนครัวก็ต้องออกจากงาน เพราะว่าวัลย์สวนครัวไปตรวจร่างกายพบว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจค่ะเพื่อนๆ เมื่อปี หกสอง ธันวาคม วัลย์สวนครัวก็พบว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจ หัวใจของเรามีลิ้น หัวใจทั้งหมดสี่ลิ้น วัลย์สวนครัวเป็นทั้งสี่ลิ้นเลยค่ะ มีทั้งตีบรั่วผิดจังหวะ ก็มีลิ้มเลือด วัลย์สวนครัวออกจากงานมาเมื่อปี หกสาม วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ ออกมาไม่นานก็เข้ารับการผ่าตัด ผ่าตัดออกมาได้ไม่นาน วัลย์สวนครัวก็มีร่างกายที่ดีขึ้น เพราะว่าวัลย์สวนครัวกินผักที่ปลูกเอง ทำไมวัลย์สวนครัวถึงได้ปลูกผักได้ เพราะว่าเราก็ปลูกผักที่เราพอจะปลูกได้ ใหม่ๆเราก็ปลูกไม่ค่อยได้มาก เพราะว่าร่างกายยังไม่ค่อยแข็งแรง หลังจากที่ร่างกายดีขึ้น เราก็ปลูกมากขึ้น เราก็ปลูกผักที่เราชอบกิน ผักที่มีประโยชน์ในครัวของเรา เราก็ไม่ต้องซื้อผักเนี่ยค่ะ อาจจะซื้อบ้างเป็นบางผักที่เราปลูกไม่ได้นะคะ ผักทุกชนิดมีประโยชน์กับร่างกายถ้ามันปลอดสารพิษนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังซื้อกินอยู่ก็เอามาทำให้ปลอดสาร ด้วยการแช่น้ำเกลือหรือว่าล้างด้วยด่างทับทิมก็ได้นะคะ แต่อยากให้เพื่อนๆปลูกสวนครัวไว้เองมากกว่า เพราะว่าจะได้มีประโยชน์กับร่างกายของเรา ตอนวัลย์สวนครัวออกจากงานมาก็เครียดอยู่นะคะ เพราะว่าเราเคยทำงานมีเงินเดือนใช้ แล้วเราก็ออกมาไม่มีเงินเดือนเลย เราจะอยู่อย่างไร อยู่ได้ไหม อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้ด้วยการปลูกผักกิน แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่คิดมาก ถ้าเราอยู่กับธรรมชาติ เราจะมีจิตใจที่ไม่ฟุ้งซ่าน แล้วก็ทำอะไรที่เราทำไหวเนี่ยค่ะ เราก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง พอเพียงแบบเศรษฐกิจพอเพียง อย่างศาสตร์พระราชาเคยสอนเราไว้ว่า ให้ใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง คำว่าพอเพียงก็คือใช้จ่ายอย่างประหยัดอยู่อย่างพอเพียง มีเงินก็ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ ส่วนหนึ่งก็ใช้สอยตามที่เราต้องใช้ แต่เราก็ต้องมีเงินเก็บไว้บ้างยาม เราอย่าไปคิดว่าร่างกายของเรามีโรค คนทุกคนต้องมีโรค ทั้งนั้นล่ะค่ะ ตอนเรามีอายุ เราคิดว่าโรคที่มาอยู่กับเราก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเรา เราก็ดูแลเขาให้แข็งแรงด้วยการ ดูร่างกายของเราให้แข็งแรง กินของที่มีประโยชน์ ไปหมอนัดเราไปหาเราก็ไป แล้วก็รับยาที่หมอให้มาก็รับประทานเป็นเวลาที่หมอกำหนด แล้วเราก็กินผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วเราก็ออกกำลังกายตามที่หมอสั่งมา เราก็ทำแบบนี้ ร่างกายของเราก็จะดีขึ้น เนี่ยค่ะ ชีวิตของคนเรา มันไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ ก่อนหน้านี้วัลย์สวนครัวก็คิดจะทำงานจนเกษียณงานนะคะ แล้ววันหนึ่งวัลย์สวนครัวก็ต้องออกจากงานมา เนี่ยค่ะเพื่อนๆทำให้วัลย์สวนครัวมาคิดทำปลูกผักสวนครัว ตอนแรกๆวัลย์สวนครัวก็ใช้ปุ๋ยนะคะ แต่เราก็มาคิดว่าการใช้ปุ๋ยมันก็ไม่ใช่ผักที่ปลอดสาร ก็เลยเข้าไปดูใน Google YouTube ว่าทำอย่างไร วัลย์สวนครัวก็เลยมาทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ทำปุ๋ยฮอร์โมนปุ๋ย ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ทำปุ๋ยคอก เพื่อจะใช้ในผักที่เราปลูก ใช้แล้วก็ดีนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ผักที่เราปลูกเราก็ไม่ต้องใช้สารเคมี เขาก็ออกลูกออกผลเนี่ยค่ะ แต่เราเพื่อนๆต้องทำฮอร์โมนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผักของเรามี ขั้วที่สมบูรณ์แล้วก็เหนียวขั้วเหนียวค่ะ จะได้ไม่หลุดร่วงเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ผักทุกผักที่เราปลูกมีประโยชน์กับร่างกายของเรา นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ทำงานอยู่ ตอนนี้ยังทำไหวก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ทานผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เนี่ยค่ะ แล้วก็ปลูกผักที่มีประโยชน์ ที่เราชอบทานนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแลร่างกายให้ดีๆนะคะ ร่างกายของเราถ้าแข็งแรง เราก็จะทำงานได้ไม่เหนื่อยไม่ล้า เหตุผลนี้ก็เลยทำให้วัลย์สวนครัวมาทำ YouTube เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้ามารับชมว่า ทำไมคนเราต้องมีสวนครัวเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ สวนครัวทำให้เรา ประหยัดในการใช้ชีวิตนะคะ ใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงเรียบง่าย ไม่ ต้องออกไปใช้จ่ายนอกบ้านก็มีผัก ให้เรารับประทาน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ